สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับน้องติ๊กนะคะ เช่นเคยนะคะ ซึ่งห่างหายไปนานมากเลยนะคะ เกี่ยวกับ ฮานอยนะคะ แนวทางฮานอย มีแฟนคลับเรียกร้องมากเลย <laughs> ส่งไลน์มา คุณติ๊กทำไมไม่ลงฮานอยให้ดูหน่อยนะคะ เดี๋ยวนะคะ แนวทาง ฮานอย 3 ฮานอยนะคะ <laughs> ต้องขอโทษขออภัยนะคะ ซึ่งติ๊กก็ยุ่งนะคะ ติ๊กก็ยุ่ง ติ๊กก็ ยุ่งมากเลย วันนี้วันที่เท่าไหร่เอ่ย วันนี้วันที่11 ตุลา 63 นะคะ ทุกสิ่งอย่างโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของท่านนะคะ เพราะว่าทำทุกสิ่งอย่างมันเป็นเพียงแนวทางนะคะ และก็เป็นอะไรเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นแนวทางความคิด เป็นแนวทาง ของตัวเลขนะคะ คิดว่ามันน่าจะมาตัวนี้นะ อะไรประมาณนี้นะคะ ถ้าเกิดสมมุติว่าใครไม่ชอบเล่น แต่ว่าชอบดูก็โอเคนะคะ หรือว่าใครชอบดูน้องติ๊กพูดก็ ฝากกดไลค์กดแชร์น้องติ๊กคนน้อยๆตัวนี้นะคะ จากที่เป็นคนตัวใหญ่ๆ แล้วก็จะกลายเป็นคนตัวน้อยๆแล้วนะคะหน้าเล็กๆแล้ว หน้าบานๆแล้วนะคะ จากคนที่ว่าอุ้ยทำไม ตัวใหญ่จัง ทำไมหน้าใหญ่จัง ทำไมอ้วนจังนะคะ ก็ หายไปแล้วนะคะคนนั้นเขาบอกว่า อย่าให้ผอมไปกว่านี้นะน้องติ๊กนะก็นี่เลยนะคะ เซตนี้เลยนะคะ550 บาทนะ เซตนี้เลย เป็นเซตที่เร่งด่วนมาก อันนี้คือดีท็อกทานกลางคืนนะคะ ทานกลางคืนวันละคืนละ1เม็ดนะ อันนี้ทานหลังอาหารเช้านะคะ หลังอาหารเช้า หลังอาหารเช้า1แคปซูลนะคะ ก่อนทานตัวนี้ต้องทานข้าวเยอะๆนะคะ ต้องทานข้าวเยอะๆก่อน มันเป็นยาหลังอาหารนะคะ สุดยอดในการ burn นะคะ สุดยอดในการ burn มีน้องคนนึงนะคะทำงานที่โรงพยาบาลติ๊กนี่แหละ โรงพยาบาลอำเภอนี่แหละ ในอำเภอของติ๊กนี่แหละนะคะ น้องเขาทานไปนะคะ ทานไป ก่อนที่เขาจะทานเนาะ ก่อนที่เขาจะทานติ๊กก็เลยบอกว่า คุณน้องขาให้ชั่งน้ำหนักก่อนนะ ให้ชั่งน้ำหนักของคุณน้องก่อนนะว่าคุณน้องน้ำหนักเท่าไหร่ นะคะ ติ๊กก็ เขาก็เลย ชั่งแล้วทีนี้นะคะเขาทานไป10 วันเขามารีวิวให้ฟัง นะคะเขารีวิวให้ฟังคือ เขาทานไป10วัน เขาจากที่น้ำหนัก106กิโลนะคะ106กิโลเขาลดไป6กิโลแค่10วันลด6กิโล มันจะเลิศขนาดนั้นเลยเหรอประมาณนี้นะคะแต่ว่าน้องเขาการันตีและก็ confirm ด้วยนะคะว่ามันลดจริงๆลดจริงๆนะคะน้องเขาก็ทานเขาบอกว่าทานถึงทานได้น้อยแต่ก็ขับถ่ายได้ดีนะคะ มันไม่ใช่ยาขับถ่ายนะมันเป็นยาลดอาการกินจุกจิกนะคะตัวนี้นะคะตัวนี้สำหรับคนที่ไม่ขับถ่ายนะคะขับถ่ายยากนี่ทานตัวนี้คือสุดยอดถ้าทานคู่กันคุณจะลดเร็วมากนะคะ อ่ะ หมดเวลาขายยาแล้ว มาดูที่ฮานอยเรานะคะแนวทางฮานอยเด้อวันนี้เด้อ โอ้ยมาหาน้องติ๊กน้องติ๊กนะขายแต่ยาขายแต่ยาไม่นะคะน้องติ๊กก็หาตังค์นี่แหละซื้อขนมให้ลูกซื้อของเล่นให้ลูกอะนะ นะ มาดูที่แนวทาง ฮานอยวันนี้วันอาทิตย์เหรอ มันมาได้ไงตองเก้าเมื่อวานเมื่อคืนนี้มันออก ตองเก้าสองเอ้ยเอียงกว่าพอ99สองรอบบ่สองน้อยบ่
ออกน้อยเดียว
ออกหน่อยเดียวบ่ออกแต่99เนาะ จักอีหยัง นี่แหละมันแปรปวนปวนแปรแปรปวนอยู่อย่างนี้แหละฮานอยเนาะแต่นี่แหละสาเหตุที่ไม่อยากจะลงสักเท่าไหร่แต่ว่าก็ทำทุกวันนะทำเพื่อลุ้นทำเพื่อลุ้นนะคะก็มาดู ติ๊กจะให้ไม่ให้เยอะหรอกงวดนี้นะ ให้ประมาณสัก6ตัวดีไหม อ่ะเดี๋ยวนะติ๊กเขียนก่อนนะเดี๋ยวติ๊กจะเอาให้ดูนะคะติ๊กก็จะว่าคิดว่ามันน่าจะมา ที่18 7 8 2 7ถ้าให้น้อยมันไม่ใช่ของมันไม่ใช่แนวของติ๊กนะ05 แนวของติ๊กเหรอให้เยอะๆ4 1 5 8 6 5 5 2 2 8 4 2 8 4 4 7 12อ่ะ 3 4 12อ่ะ ให้12ตัวนะคะให้เลือกเอาเลยนะว่าจะเอาหน่วยไหนนะ เอาแค่12ตัวนี่แหละ เข้าก็เข้าไม่เข้าก็อย่าว่าติ๊กแล้วกันนะคะ เข้าก็เข้าไม่เข้าก็อย่าว่าติ๊กมันก็จะมีวิ่งรูดนะคะ วิ่งรูด วิ่ง5วิ่ง5รูด5 2วิ่ง2รูด2รอบนี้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  ขอเป็น6แล้วกัน ไม่ ติ๊กคิดว่ามันจะมานี่แหละ รูด5วิ่ง5รูด2วิ่ง2รูด1เอ้ยรูด1วิ่ง1นะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรเนาะมันก็ ทุกสิ่งอย่างแหละ มันขึ้นอยู่กับเขาไม่ได้ขึ้นอยู่กับติ๊ก ติ๊กให้เป็นเพียงแนวทางนะคะติ๊กให้เป็นเพียงแนวทางแต่ว่า เขาจะหมุนวงล้อให้มันตรงกับตัวเลขที่ติ๊กให้หรือไม่มันก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของท่านนะคะ มาดูติ๊กชอบตัวไหน ติ๊กจะวงกลมก่อนโอ้ยไม่หรอก ตีดอกจันแล้วกันนะ ตีดอกจันแล้วกัน ติ๊กคิดว่ามันจะมาตัวนี้5225 5225ให้กลับตัวเอานะคะ8118 28แล้วก็05นะคะ ติ๊กชอบ4ตัวนี้นะคะใครอยากติดต่อติ๊กนะ ติดต่อ 0830202909นะคะหรือ ที่ TICKNOY 2527นะคะ ID โอ้ย ID Line นะคะนี่นะ ก็ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะคะ นี่เลยนะคะ ยังไงก็ฝากเฮิร์บสมุนไพรลดน้ำหนักด้วยนะคะ อันนี้นะคะเซตนี้550 บาทเองนะคะ550 บาทฟรีค่าส่งนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ คงมีเพียงเท่านี้นะคะ ถ้ายังไงก็ ใครสนใจเฮิร์บสมุนไพรก็ติดต่อติ๊กมาตามเบอร์นี้เลย ตามเบอร์แล้วก็ตามไลน์เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ คงมีเพียงเท่านี้นะคะ ขอให้ทุกคนที่ชอบเสี่ยงนะคะ ชอบเสี่ยงโชคก็ขอให้ท่านได้โชคได้ลาภนะคะ ใครถูกไม่ถูกยังไงก็คุยกันใต้ ใต้คลิปนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ